น่ารักนิชาเรียนรู้ได้รับอะไรมากมายตลอดเวลาจะใช้คำพูดของพี่จินดาเป็นบางอย่างสดใหม่ทุกวัน <laughs> นิชาชอบ
เอเมน เอเมน
เอเมน so anyway นิชาจะขอแบ่งปันพระคัมภีร์ของ ที่มีพระวจนะนะคะของพระเจ้าจากพระคัมภีร์ เอเฟซัสนะคะ บทที่2ข้อ23แล้วนิชาก็อยากจะต่อไป บทที่3ข้อที่17แล้วก็19ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ต่อเนื่องกันสำหรับนิชา ว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ พระวจนะในข้อนี้นะคะ มีอยู่ว่า ข้อที่ บทที่2ข้อที่22นะคะเอเฟซัสในพระองค์นั้นพวกท่านก็กำลังถูกก่อร่างสร้างขึ้นด้วยกัน ให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าโดยพระวิญญาณ
อื
เรามีพระวิญญาณ
ม
<laughs> แล้วก็ต่อด้วยข้อ17
<chuckles>
19บทที่3นะคะเอเฟซัสให้พระคริสต์ประทับในใจของท่าน
อื
โดยทางความเชื่อ
ม
ให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรัก เอเมนค่ะคือ
อืม
ให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ ซึ่งเกินความรู้เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม
อืม
คือเราได้รับความรักได้เรียนรู้มีพระคริสต์สถิตอยู่กับเราตลอดเวลา คือเราก่อร่างสร้างขึ้นทุกวันเราทำอะไรไปพระเจ้าก็จะล้างไหลคือเราจะได้รับสิ่งสดใหม่
อืมเอเม
ยืมคำพูด
น
ได้รับสดใหม่อาจารย์หมอก็จะบอกเราตลอดว่า
อืม <chuckles>
โดยแผลพระองค์เนี่ยก็จะเยียวยาเราเนาะ
เอเม
คือกางเขนพระองค์นี้ก็ทำให้เรามีชีวาชีวิต
น อ
คือพระคำขอืงพระองค์จะทำให้มีเสรีคือพูดก็ขนลุกทุกสิ่งทุกอย่างนิชาเป็นคือเราทุกคนบนโลกใบนี้
ม
ทำไมอ่ะไม่ มารู้จักพระเยซูคริสต์ของเราล่ะคือพระองค์
อื ม
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความรักที่มากมาย เราก็แค่สรรเสริญทำตามพระองค์เดินตามพระองค์ และพระองค์เนี่ยเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีมากเราเดินตามพระองค์ค่ะเราไม่ต้องไป
อืม เอเม น
พระองค์บอกให้ไปไหนก็ไปเชื่อแหละฟังคำเราก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เอเม
คือ
น
ชีวิตของนิชาฝากไว้กับพระองค์ไม่ว่าจะไปทางไหนทำอะไรในชีวิตประจำวันฝากให้
อืม
พี่ชายให้พระองค์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์คุ้มครองและให้พระองค์นำนิชาไปตลอดเลยค่ะนิชาจะฝากไว้ตลอดอธิษฐานกับพี่น้องด้วยแล้วก็นิชามีความชื่นชมยินดีทุกๆวันเวลามีความสรรเสริญพระองค์ทุกวันเวลาแล้วนิชาก็ขอบพระคุณพระองค์
เอเม น เอเมน
ที่ให้ความเมตตาแล้วก็ดูแลพวกเรา ให้พวกเรามีความเจริญเติบโตก่อร่างสร้างขึ้นแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องให้ทุกคนรอบข้างแล้วก็
อืม
ให้อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่ได้มาไม่ว่าเหตุผลใดทุกคนมีเหตุผลของเขาเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้มาวันนี้และเราก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านคนที่เจ็บป่วยไม่สบายด้วยเช่นกันค่ะ
อื ม อ
ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ื ม อาเม